สวัสดีค่ะ เอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย มื้อนี้เข้าเรื่องเข้าราวได้เด้อค่ะพี่น้อง ได้รับข่าวดีจากหนุ่มสุพรรณ หนุ่มสุพรรณงวดที่แล้ว แตก 9779 เด้อพี่น้อง เลขวิ่ง เลขเด่น แตกคือกันพี่น้อง เอา เอฟซีถามมาหลายว่าหนุ่มสุพรรณเดินไป วันนี้มาถึงแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ถึงตอนนี้ ณ ตอนนี้ลงทันที บ่รอไผ เพราะว่าหนุ่มสุพรรณนั่งรถมาตั้งไกลเด้อพี่น้อง เอา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แม่ครัวเขียนสคริปต์ผิด ที่ว่าวันที่ 1 มกรา ธรรมดาแล้วมันจะเป็นวันที่ 1 กุมภาพี่น้อง แม่ครัวเขียนสคริปต์ผิดสองสคริปต์เด้อค่ะ ขอโทษขออภัยไป ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เพราะว่านึกว่ามัน 1 มกรา แต่ที่ไหนได้มันเป็น 1 กุมภา ขอโทษเด้อพี่น้อง เอฟซีทางช่อง แม่ครัวกะลืมเบิ่งไปว่ามันเป็นที่ 1 กุมภา เอา บ่เป็นหยัง แม่ครัวขอแจ้งข่าวเด้อค่ะพี่น้อง เอา มาเบิ่งแนวทางของหนุ่มสุพรรณนำกันค่ะ มาใหม่ๆ หมาดๆ สดๆ ลงรถมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิจัดให้พี่น้อง เอา ท่านใดเซียนใดอยากสิให้แม่ครัวเอาแนวทางของท่าน ที่จะมาเผยแผ่ให้เอฟซีทางช่อง หรือว่าเป็นสะพานบุญ โทรมาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะ 098 568 1108 นี่คือเบอร์โทรแม่ครัว โทรมาหาแม่ครัวได้เนาะค่ะ ทุก 24 ชั่วโมง แล้วก็ขอแจ้งข่าวอีกข่าวหนึ่งคือว่า เอฟซีท่านใดที่โอนเงินเข้ามาทำบุญกับครูบาวัดป่าเนาะค่ะ ที่ซองแม่ครัวรับมานี่ รบกวนหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องโทรมาบอกชื่อนามสกุล แล้วก็บ้านเลขที่ท่าน แล้วก็บ้านเกิด อำเภอเด้อค่ะ เพราะว่าจะได้ลงจ่าหน้าซองถืกว่าทำบุญเท่าใดเท่าใด เฮาจะมีซองแล้วก็เขียนชื่อท่านทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เอา ไปเข้าเรื่องของเฮา ไปเบิ่งหนุ่มสุพรรณนำกันเนาะค่ะ ว่าหนุ่มสุพรรณจะเด่นมาตัวไหนให้เฮาในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ไปเบิ่งสคริปต์เก่าย้อนหลังนำเด้อค่ะว่า จะเดิน จะเข้าจริงหรือบ่เข้าจริง เดี๋ยวเอฟซีจะว่าแม่ครัวคือบ่เอาสคริปต์เก่ามาโชว์ เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง นี่พี่น้อง คือสคริปต์เก่าย้อนหลังของหนุ่มสุพรรณเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมา 17 มกราคม 67 เด่นมา 9 กับ 0 เข้าที่ตัวเด่นเนาะค่ะ 96 97 98 06 07 08 เข้าเต็มๆ คือตกกับ 97 79 เด้อพี่น้องเด้อ ไผที่ติดตามเอฟซีผู้โทรมาเมื่อกี้นี่ อ้าว หนุ่มสุพรรณเดินแล้วเด้อ เด้อ หนุ่มสุพรรณเดินแล้วพี่น้อง ลงรถมาใหม่ๆ หมาดๆ สดๆ เดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนให้ว่า วันที่ 1 กุมภา โอ้ย ให้แม่ครัวเขียนวันที่ไว้ก่อนเด้อพี่น้อง แต่เขียนไว้ก็ยังหลงอยู่ เอา คือบ่ออกแท้บัด 1 ก.พ. 67 เหยียบลงอีกแล้ว หนุ่มสุพรรณ ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง แม่ครัวมักจะเขียนผิด ถ้าเขียนเร็ว อดใจรอ อดใจรอ ได้ชมแน่นอน หนุ่มสุพรรณวันนี้มาถึงแล้ว ขี่รถบัสมาด่วนๆ เด้อค่ะพี่น้อง เด่น ฉายาของเพิ่นคือเด่น 8 กับ 9 เด้อพี่น้อง ฉายาของหนุ่มสุพรรณ เพิ่นส่งมาแบบใด เดี๋ยวพวกท่านก็สิเข้าใจว่ามาแบบใดมาจังใด นี่เด้อค่ะ หนุ่มสุพรรณมาถึงแล้ว 1 ก.พ. 2567 เด่น 8 กับ 9 จับคู่ 89 80 81 99 90 91 หนุ่มสุพรรณ ฉายาของเพิ่นนี่เด้อค่ะ หนุ่มสุพรรณนี่ ฉายาของเพิ่น เอา แม่ครัวสิเขียนให้ตัวหนังสือใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวสิเขียนให้ตัวหนังสือใหญ่ๆ ตัวเลขตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะ ในสคริปต์เพิ่นบ่บอกมาเด้อค่ะว่าเป็นบนล่างหรือเป็นหยัง ในสคริปต์เพิ่น เพิ่นบ่บอกมาเด้อค่ะพี่น้อง ในสคริปต์ย้อนหลังเพิ่น เพิ่นบ่บอกมาเลยว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง แต่ว่าให้พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ พิจารณาก่อนเด้อค่ะเด้อ เอา ฉายาของหนุ่มสุพรรณมาถึงแล้วค่ะ งวดที่แล้วก็แตก 97 นะคะพี่น้อง แตก 79 97 เอา รอบนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ หนุ่มสุพรรณมาด่วนๆ ลงรถมาถึงแล้ว ถึงเมื่อกี้นี่ ลงทันที บ่ต้องรีรอ แล้วก็บ่ต้องท่าไผ เดี๋ยวมันจะอั้นก่อน ฟ้าว เดี๋ยวมันจะเต็มก่อน ลอตเตอรี่เพิ่งจะออกแผงเด้อพี่น้อง เพิ่งจะออกแผงมื้อนี้ น่าจะออกมื้อนี้ คิดว่า เอาติดตามด่วนๆ ระหว่างหนุ่มสุพรรณ งวดที่แล้วก็แตก 97 79 เด้อค่ะพี่น้อง แนวทางของเพิ่นหน่อยโตมากค่ะ หน่อยมากแล้วก็น่าเดิน น่าติดตามเด้อค่ะเด้อ เอา แม่ครัว วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 หนุ่มสุพรรณเด่น 8 กับ 9 จับคู่ 89 80 81 99 90 91 เล่นที่บนล่างเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะบ่วงเล็บหรืออีหยังมา แต่ว่าเฮากะเฮ็ดเอา นี่คือสคริปต์ 2 ของหนุ่มสุพรรณเด้อค่ะพี่น้อง น่าติดตาม เพราะว่าสคริปต์แรกของเพิ่นกะเข้าเทิงเลขเด่น เลขจับคู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอา สิมาเรียบเรียง นี่ค่ะ หนุ่มสุพรรณ เอา พี่น้องหลายๆ คน เอฟซีหลายๆ คนว่า เอาเทียบใส่กันแน่ แม่ครัวว่าซั่น อ้าว บางครั้งก็ขอโทษขออภัย แม่ครัวก็ลืมคือกัน เพราะว่าแม่ครัวก็มือใหม่อยู่เนาะค่ะ เปิดคลิปก็เพิ่งจะถึง 2 เดือนมื้อนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เอา เทียบให้ละเด้อพี่น้อง นี่งวดที่ผ่านมาวันที่ 17 นี่วันที่ 1 จะเดินต่อหรือไม่ของหนุ่มสุพรรณ เฮาถ่าเบิ่งวันที่ 1 กุมภานำกันเด้อค่ะพี่น้อง เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวแน่เด้อ กราบขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ที่คอมเมนต์หาแม่ครัว คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก แล้วก็ให้กำลังใจแม่ครัว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เอา ขอให้เอฟซีทุกคน หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลาน หรือว่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของพ่อของแม่ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน เดินทางไปไสให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ